สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสามสีนะคะ วันนี้อยู่กับเราทั้ง 3 คนนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ เรามีข่าวสารทั้งเรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีของ
ครับ
ครับ
อืม
สหรัฐอเมริกามาอัปเดตให้ฟังกันนะคะ
ฮะ
รวมถึงข่าวกีฬาด้วยท
ใช่ครับ
ี่ตอนนี้กำลังจะเป็นกระแสอยู่ แล้วก็ข่าวละครให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันด้วยค่ะ ก็ติดตามกันได้สดๆผ่านทางหน้าจอช่อง 3 กด 33 ตอนนี้ได้เลยค่ะ
ครับต้องบอกว่าข่าวใหญ่ที่วันนี้คนทั่วโลกให้การติดตามนะครับก็คือการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนที่
ฮะ
47 ของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งมีการปิดหีบเลือกตั้งตั้งแต่เวลา 7:30 น.นะครับช่วงเช้าของวันนี้ตามเวลา
ค่ะ
ครับ
ประเทศไทยนะครับส่วนผลนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าโดนัลด์ทรัมป์ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ สามารถพูดได้เต็มปากแล้วนะฮะว่าคว้าชัยชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่รัฐนอร์ทแคโรไลนากับจอร์เจียมานะครับ
อืม ค่ะ
สองรัฐนี้เป็นสมรภูมิที่เป็นตัวแปรตัดสินผลการเลือกตั้งในครั้งนี้โดยที่นอร์ทแคโรไลนานะครับทรัมป์ชนะแฮร์ริสด้วยคะแนน 51% ต่อ 47.8% ส่วนที่จอร์เจียนะครับทรัมป์ได้ 50.9% ส่วนแฮร์ริสได้ 48.4% นะครับทำให้ตอนนี้ทรัมป์มีจำนวนคณะผู้เลือกตั้งนำแฮร์ริส 267 ต่อ 214 เสียงคือขาดอีกแค่
ค่ะ
3 เสียง
อา
ก็จะถึง
อืม
270 เสียงใครได้ 270 เสียงก่อนก็คือจะชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้ไปนะครับเรื่องของผลเดี๋ยวเราต้องติดตาม
ค่ะ
ครับ
กันต่อไปนะครับจะมีอัปเดตเรื่อยๆทางหน้าจอช่อง 3 นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจที่เราอยากหยิบยกมานำเสนอก็คือเรื่องของการให้ความสำคัญกับทุกๆคะแนนเสียงของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่เว้นแต่นักบินอวกาศที่กำลังทำหน้าที่
อื ม
อา
อยู่นอกโลกนะครับ
ค่ะ
ครับ
นักบินอวกาศชาวอเมริกันที่กำลังทำหน้าที่ของตัวเองอยู่ห่างจากพื้นโลกถึง 250 ไมล์พวกเขาก็ยังมีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยนะฮะแล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ของตัวเองได้ด้วยถามว่าทำยังไงจริงๆแล้วต้องบอกว่าทาง
ค่ะ
NASA เนี่ยเขามีโครงการลงคะแนนจากอวกาศมาตั้งแต่ปี 1997 แล้วหลังจากที่ตอนนั้นรัฐเท็กซัสนะครับได้ผ่านกฎหมายอนุญาตให้นักบินอวกาศลงคะแนนเสียงจากวงโคจรนอกโลกได้ซึ่งการลงคะแนนของนักบินอวกาศจะลงผ่านระบบพิเศษที่ทาง
อืม
NASA เขาจัดทำขึ้นเป็นระบบที่เรียบง่ายมากๆนะครับโดยนักบินอวกาศจะขอใบลงคะแนนเสียงซึ่งก็จะเหมือนกับใบที่คนบนพื้นโลกใช้กันนี่แหละนะฮะ
ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้น NASA ก็จะส่งใบลงคะแนนเสียงให้แต่ว่าการที่จะเลือกตั้งได้เนี่ยนักบินอวกาศจะต้องเข้ารหัสนะครับแล้วก็ป้องกันด้วยรหัสผ่านทางอีเมลอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ก่อนจะลงคะแนนโดยใช้คอมพิวเตอร์บนสถานีอวกาศเมื่อลงคะแนนเสร็จแล้วใบลงคะแนนนั้นก็จะถูกส่งกลับไปยังศูนย์ทดสอบไวท์แซนส์นะครับของ
ค่ะ
NASA ที่นิวเม็กซิโกและถูกส่งต่อไปยังสำนักงานการเลือกตั้งในเขตแฮร์ริสคันทรีของเท็กซัสต่อไป คือเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะเป็นการ
อืม
จริงครับ
ใช้เทคโนโลยีนะฮะมาช่วยในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้เสียงของทุกคนยังคงมีความสำคัญไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะ
ใช่
จริงครับเพราะว่านักบินอวกาศนี่เสียสละมากนะฮะ
ใช
ครับ
เขาควรมี่สิทธิ์มีเสียงเหมือนกัน
ค่ะ
เรามาอีกหนึ่งประเด็นนะฮะเกี่ยวกับวงกีฬานั่นก็คือนักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกที่มีชื่อว่าอีมานแคลิฟนะครับที่เธอมีประเด็นตอนที่เธอกำลังชกอยู่
อืม ค่ะ
เธอมีความคล้ายผู้ชายมาก
ครับ
อืม
จนบอกว่าเฮ้ยเธอเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงกันแน่และตอนนี้เรามีผลตรวจโครโมโซมนะครับเธอเป็นเพศชายครับ เรื่องราวนี้กลับมาเป็นประเด็นอีกครั้งนะครับในสื่อฝรั่งเศสได้มีการเปิดเผยเอกสารการตรวจเพศของอีมานเคลิฟนะครับจากโรงพยาบาลในฝรั่งเศสและแอลจีเรียพบว่าเธอมีโครโมโซม XY นะฮะโครโมโซมของเพศชายรวมถึงมีอัณฑะภายในมีองคชาตขนาดเล็กและไม่มีมดลูกนะครับนอกจากนี้เอกสารยังระบุว่าเคลิฟนะครับมีภาวะขาดเอนไซม์ 5 อัลฟา reductase นะครับซึ่งส่งผลให้การถูกกำหนดเพศนะฮะเมื่อคลอดออกมาเป็นเพศหญิง
อืม
เนื่องจากว่าอวัยวะที่บ่งชี้ความเป็นเพศชายไม่ปรากฏชัดเจนนั่นเอง
อา
พอเรื่องนี้เป็นข่าวออกมานะฮะนักข่าวเลยไปสัมภาษณ์น้องบีจันแจ่มครับที่เป็นนักมวยสากลสมัครเล่นรุ่น 66 กิโลกรัมนะครับเจ้าของเหรียญทองแดงโอลิมปิกครั้งล่าสุด
ค่ะ อืม
ซึ่งในรอบรองชนะเลิศเธอพ่ายแคลิฟไป 0-5 นะฮะทำให้ตกรอบรองชนะเลิศไปคว้าเหรียญทองแดงมาฝากคนไทยได้สำเร็จครับโดยน้องบีบอกไว้ว่านะฮะตอนที่ชกกับเคลิฟเนี่ย
ค่ะ
เธอก็รู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้มีความเป็นผู้ชายอยู่สูงนะเพราะ
อืม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกหมัดหรือว่าเรื่องโครงสร้างเรื่องอะไรต่างๆ
อืม
ค่อนข้างที่จะแบบหนักหน่วงเลยทีเดียว
ค่ะ
หลังจากเป็นประเด็นออกมานะฮะน้องบีก็เลยบอกว่าต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการโอลิมปิกในการตัดสินครับไปฟังเสียงน้องบีกันหน่อยครับ
อืม
ตอนแรกก็ ตกใจค่ะเพราะว่าหนูคิดแค่ว่าเขาแบบมีฮอร์โมนเพศชายเยอะกว่าผู้หญิงอะถ้าเกิดว่าจะกลับไปโชว์อีกครั้งก็ไม่ดีมากกว่า <laughs> ไม่ดี ใช่ค่ะเพราะว่ามันเหมือนผู้ชายเกินไปแล้วอันนี้สัมผัสได้ว่าแบบมันก็แข็งแรงกว่าผู้หญิงอะปกติก็สู้ยากแล้วค่ะถ้าเกิดแบบเป็นแบบนี้ก็สู้ยากค่ะ
ก็เหมือนที่น้องเขาบอกนะครับส่วนใครนะฮะที่อยากนักเชียร์นักกีฬานะฮะนักมวยของไทยนะฮะสามารถเชียร์กันได้ปลายเดือนนี้นะครับ
ค่ะ อืม
ครับ
กองทัพนักกีฬานะครับจะยกทัพไปชิงแชมป์เอเชียนเกมที่จอร์แดนครับ
อะส่งกำลัง
ชิงแชมป์เอเชียครับ
แชมป์เอเชียที่จอร์แดนครับใช่ครับ
ครับ
อย่าลืมส่งกำลังใจไปเชียร์นักกีฬาไทยกัน
ถูกต้องครับ
ครับ
เยอะๆแล้วกันนะคะใกล้จะสุดสัปดาห์แล้วแถมอากาศก็เริ่มเป็นใจ
ครับ ฮะ
มาแนะนำแหล่งท่องเที่ยวกันหน่อยดีกว่านะคะคราวนี้พาลงใต้ไปที่จังหวัดตรังค่ะที่นั่นมีการเปิดแหล่งท่องเที่ยวใหม่รับไฮซีซั่นนะคะเส้นทางศึกษาธรรมชาติหาดเจ้าไหมค่ะ ตรังเป็นอีกหนึ่งจังหวัดทางภาคใต้ที่ทัศนียภาพทางธรรมชาติสวยงามมากๆค่ะล่าสุดอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมก็ได้เปิดแหล่งท่องเที่ยวเส้นทางใหม่รับฤดูการท่องเที่ยวกับโครงการศึกษาเส้นทางธรรมชาติเขาแบนะระยะทาง 850 เมตรค่ะที่สร้างขึ้นด้วยงบประมาณกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันโดยจะเริ่มจากการเดินนะคะจากริมฝั่งไปตามทางเดินลอยน้ำทางทิศเหนือค่ะแล้วขึ้นไป ที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติที่มีทั้งพื้นที่เรียบขึ้นเนินแล้วก็ทางลาดชัน
ครับ
ซึ่งตลอดเส้นทางนักท่องเที่ยวจะตื่นตาตื่นใจไปกับโขดหินค่ะรูปร่างแปลกตา
นี่แปลกมาก
แล้วก็ยังมีการแบบที่มันตั้ง
ครับ
ตระหง่านเลยนะคะ ริมหน้าผาแล้วยังมีเข้าไปในลึกในซอกลับอีกนะคะ รวมทั้งได้ชมป่าไม้แล้วก็ฝูงปลานานาชนิดค่ะนอกจากนี้ยังมีจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นเกาะน้อยใหญ่ในทะเลตรัง
ครับ
ให้ยืนสูดอากาศบริสุทธิ์ได้เต็มปอดค่ะ พอเดินต่อไปจนถึงสุดสิ้นสุดนะคะ ก็จะมีจุดให้เดินลงไปที่ชายหาด ก็สามารถนั่งพักผ่อนอย่างสงบแล้วก็สบายได้อีกด้วย อุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหมจะเปิดให้ชมทุกวันค่ะ ตั้งแต่เวลา 8:30 นถึง 4:00 นนะคะ ต้องบอกเลยว่าที่เขาแบนะแห่งนี้นะคะ เป็นเขาหินปูนที่มีความหลากหลายทางชีวภาพมากๆ และยังเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดตรังค่ะ เนื่องจากมีการค้นพบภาพเขียนสีโบราณค่ะ อายุนี่ไม่น้อยเลยนะคะ 2 ถึง 4,000 ปี บริเวณริมผาอีกด้วยแหมอยากไปดูให้เห็นกับตา
feel แบบผาแต้มอย่างนั้นเลย
ใช่
เป็นแบบนั้นนะฮะเอาชวนเที่ยวกันต่อครับแต่ว่าขยับเข้ามาใกล้กรุงเทพสักนิดนึงดีกว่านะครับกับพิพิธภัณฑ์พระที่สวนนงนุชพัทยานะครับคุณโต้งกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชฝากบอกว่าอยากให้คนไทยเนี่ยมีโอกาสไปศึกษาเรียนรู้เรื่องราวของพระพุทธคุณอันล้ำค่าของไทยกันเยอะๆนะครับก็เลยเปิดพิพิธภัณฑ์พระพุทธคุณให้นักท่องเที่ยวชาวไทยสามารถที่จะเข้าชมฟรีได้เลยตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับจริงๆเริ่มให้เข้าฟรีมาตั้งแต่เดือนที่แล้วกันแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็มีคนสนใจไปกันเยอะมาก 15,000 คนอ่ะปีเดือนที่แล้วนะฮะคนสนใจเยอะก็เลยขยายเวลาให้เข้าชมฟรีออกไปอีก1เดือนนะครับซึ่งที่นี่นอกจากจะมีพิพิธภัณฑ์พระพุทธคุณแล้วก็ยังมีการจัดสร้างพระเก้าวัดพระพรหมพระพิฆเนศพญานาคและกวนเกษียณสมุทรนะครับโดยมีเจตนารมณ์ในการจัดสร้างก็คือเพื่อเป็นอาณาจักรแห่งการเรียนรู้ในเรื่องของศาสนาศิลปวัฒนธรรมสำหรับเยาวชนบุคคลทั่วไปนะครับก็ไปกันได้ที่สวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรีเปิดทุกวันครับตั้งแต่
โอ้โห
8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นย้ำว่าเข้าฟรีตลอดทั้งเดือนนี้เลยครับ
ครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวบันเทิงกันนะครับกับการกลับมาร้องเพลงอีกครั้งนะครับของพี่จุ๊บวุฒินันท์ ภิรมย์ภักดีนะฮะกับโปรเจกต์พิเศษครับที่เป็นการนำเพลงของพี่ปูพงษ์สิทธิ์กลับมาถ่ายทอดอีกครั้งในรูปแบบใหม่จะเพราะขนาดไหนติดตามช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมัน PT V Precision
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับต้องบอกว่าคืนนี้ติดตามมาต่อนะครับสำหรับละครแม่นาคพระโขนงนะฮะต้องบอกว่าคืนนี้มันมากเพราะพี่มากจะถูกจับโยนลงกลางน้ำครับเพราะว่าเอาฝิ่นของพญานุชิตไปซ่อนไว้ที่ดงตะเคียนครับ
ค่ะ
ดำเนินเรื่องมาถึงตอนที่19แล้วนะครับสำหรับนางนาคพระโขนงนะครับที่หลังจากผีนางนาคเนี่ยโดนชาวบ้านพยายามร่วมกันกำจัดอย่างหนักนะฮะและตอนนี้บทบาทก็มาถึงฝั่งของมากครับเพราะคืนนี้จะถูกบ่าวไพร่ของพญานุชิตนะครับจับโยนลงกลางแม่น้ำเพราะจับได้ว่ามากเนี่ยทำให้ฝิ่นของพระยานุชิตที่แอบลักลอบมาซ่อนไว้ที่ดงตะเคียนถูกข้าหลวงกองจับได้นะฮะแต่โชคดีที่ผีนางนาคมาช่วยเอาไว้ได้ ส่วนนางนาคนะครับก็ยังโดนกำนันหานะครับให้หลวงพ่อเพอร์ซี่นะครับมาจัดการอีกครั้ง ไม่รู้ว่าครั้งนี้ผีนางนาคจะรอดพ้นจากเงื้อมือของหลวงพ่อเพอร์ซี่ได้หรือไม่นะครับร่วมลุ้นและเป็นกำลังใจให้กับผีนางนาคและมากไปพร้อมๆกันนะครับในละครนางนาคพระโขนงนะครับออกอากาศวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา1 ทุ่มตรงทางช่อง 3 กด 33 ดูมือถือกด3 plus ครับ
ดูนางนาคพระโขนงจบแล้วนะคะ ก็เปิดช่อง 3 ดู1ในร้อยกันต่อได้เลย เพราะว่าคืนนี้เราจะได้เห็นซีนหวานๆของคุณพระแล้วก็อนงนะคะ บอกเลยว่าคุณพระนี่เขาทุ่มเทสุดตัวในการทำคดีว่าความนะคะ แล้วก็สามารถช่วยชาวบ้านได้สำเร็จ โดยมีอนงเนี่ยคอยอยู่เบื้องหลังช่วยงานอย่างเต็มที่ค่ะ งานนี้ชาวบ้านก็เลยรวมตัวตอบแทนทั้งคู่ พร้อมกันช่วยกันจัดพิธีกินเหนียวหรือพิธีแต่งงานตามประเพณีท้องถิ่น ให้กับคุณพระและก็อนงอย่างเรียบง่ายค่ะ และเมื่อทั้งสองคนได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น คุณพระก็เริ่มเปิดใจให้กับอนง และได้เรียนรู้ข้อเสียซึ่งกันและกันมากขึ้นตามไปด้วยค่ะ แต่แล้วก็เกิดเหตุที่ไม่คาดฝัน เมื่อคุณพระถูกคนตามมาขู่ถึงบ้านค่ะ งานนี้ไม่รู้ว่าคุณพระกับอนงจะจับมือฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ขนาดไหนได้ไหมเนี่ยนะคะ ต้องเอาใจช่วยกับทั้งสองคนไปพร้อมๆกันกับ1ในร้อยค่ะ เวลา 20:30 น.คืนนี้ทางช่อง 3 กด 33 ดูมือถือกด 3 plus ค่ะ
กระแสในโซเชียลคือดีมากนะครับเรื่อง
อืม
มาก
นี้นะคนชมว่าช่อง 3 ทำพีเรียดเมื่อไหร่คือไว้ใจได้เลย
ใช่แล้วคือภาพสวยแล้วก็
นะฮะ
ใช่
จริง
คู่คือเล่นแบบเคมีคือแบบ
ถูก <laughs> มันฟินมันฟินมัน่
<laughs> ใช
แล้วแล้ว
ฟินนะฮะ
costume น่ารักมาก
ครับ
อืม
อ่ะนั้น part ของละครนะครับมาที่
ค่ะ
ฮะ
รายการกันบ้างดีกว่านะครับเย็นนี้ไม่อยากให้พลาดกับรายการตุ้มโฮมนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับจะเป็นวันแรกที่คุณหมอแพรนะครับมารับบทพิธีกรร่วมกับพี่กิติสิงหาปัตย์ครับ หลังจากออกอากาศไป 2 วันก็ได้รับกระแสตอบรับดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับรายการตุ้มโฮมนี่ถือเป็นรายการภาษาอีสานรายการแรกทางหน้าจอฟรีทีวีนะครับที่ได้พี่กิติสิงหาปัตย์ครับสลัดมาดผู้ประกาศข่าวระดับประเทศมาเป็นอ้ายกิตินะครับดำเนินรายการด้วยภาษาอีสานแล้วก็ชวนทุกคนมาร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆตามวิถีอีสานนะครับสมกับชื่อรายการตุ้มโฮมนั่นเองและอย่างที่บอกว่านอกจากพี่กิติแล้วรายการนี้ยังมีพิธีกรร่วมก็คือแพทย์หญิงปรัสวีแสงชาติหรือคุณหมอแพรนะครับท่านเป็นอายุรแพทย์ชำนาญการและครีเอเตอร์อีสานสายสุขภาพ
ค่ะ
ครับ
อืม
วันนี้คุณหมอแพรจะมาปรากฏตัวทางหน้าจอช่อง 3 ในฐานะพิธีกรครั้งแรกนะครับแล้วก็จะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยนะครับเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยติดตามหมอแพรกันมาใน TikTok กันบ้างแล้วเธอดังมากจริงใน
ค่ะ
TikTok นะครับพี่กิติเองก็ไปเจอคุณหมอแพรใน
ฮะ
TikTok นี่แหละนะก็เชิญชวนมาทำรายการตุ้มโฮมด้วยกันนะครับมีเสียงจากคุณหมอแพรมาด้วยไปฟังกันหน่อยครับ
อา
สวัสดีนะคะ หมอแพร่หมอของคนอีสานค่ะ แพทย์หญิงปรัสวีแสงชาติค่ะ อย่าลืมนะคะ มื้อนี้เฮามีนัดกันในรายการตุ่มโฮมค่ะ รายการวาไรตี้ภาษาอีสานนะคะทางช่อง 3 กด 33 ทางโทรทัศน์ และแอป3ผัดในทางมือถือค่ะ มื้อนี้หมอแพทย์เปิดโตครั้งแรกคู่กับอายกิติค่ะแล้วโอ้ยตื่นเต้นหลายเนี่ยกำลังจะได้เข้าแล้ว คือจะบอกแบบนี้นะคะว่ามื้อนี้เนี่ยก่อนอื่นเท่ากับบอกเรื่องถนัดก็คือเรื่องสุขภาพเนาะเพราะฉะนั้นแล้วคนอีสานมักเป็นโรคอีหยังมักกินอยู่แบบใดหมอแพทย์มาให้คำตอบในรายการค่ะ ไปพบกันในรายการตุ่มโฮม5:30ฮอด6 โมงแลงมื้อแลงนี้ค่ะ
รอชมกันได้เลยนะครับ
ครับ
ส่วนใครที่เป็นสาย K-POP นะฮะบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
ค่ะ
เพราะตอนนี้ Rabbit Moon นะฮะเตรียมสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ด้วยการเปิดตัวโปรเจกต์ยักษ์นะครับ อย่างคอนเสิร์ต Rabbit to the Moon 2025 นะครับที่จะรวม K-POP ชื่อดังไว้เพียบเลยครับ บริษัท Rabbit Moon Corporation จำกัดนะครับ โดย CEO คนเก่งนะฮะคุณเมธาวิน อังคทาวานิชนะครับนำทีมแถลงความตั้งใจถึงการเตรียมจัดงาน Music Festival ครั้งยิ่งใหญ่ Rabbit to the Moon 2025 นะฮะครั้งแรกเป็นการรวมศิลปิน K-POP มากมายไว้บนเวทีเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น Baekhyun EXO นะครับ Zico The Rose นะครับ Kep1er และ POW นะครับวงบอยแบนด์นะฮะที่มีสมาชิกเป็นคนไทยนั่นคือน้องยอชนั่นเองนะครับนอกจากนี้ยังมีอีกหลายวงที่เตรียมประกาศ line up นะฮะให้ทราบเร็วๆนี้นะครับและที่สำคัญนะครับคอนเสิร์ตครั้งนี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี พร้อมสร้างปรากฏการณ์ให้กับแฟนๆอย่างใกล้ชิดกับศิลปินนะครับในรูปแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อน ตลอดเวลาการแสดง 5 ชั่วโมงเต็มนะฮะสาวก K-POP เตรียมฟินกันได้เลย เตรียมกดบัตร Early Bird ได้นะฮะในวันที่
ค่ะ
14 พฤศจิกายนนี้ผ่านทาง The Concert Application นะครับส่วนงานจะจัดขึ้นในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ปีหน้าที่ Impact Challenger Hall เมืองทองธานีติดตามข่าวสารต่างๆของ
ครับ
Rabbit Moon ได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียนะฮะเพียงพิมพ์คำว่า Rabbit Moon Corp ครับ
จริงๆเราไม่ค่อยเห็นคอนเสิร์ตแบบนี้มานานแล้วนะ
ใช่
กับการที่รวมศิลปินโดยเฉพาะ
ใช่ครับ
K-POP หรือว่าต่างประเทศมาอยู่บนเวทีเดียวกันแบบเยอะๆอ่ะ
ใช่ฮะ แล้ว 5 ชั่วโมงอ่ะ
ต้อง
โอ้โห
5 ชั่วโมง
ดูกันแบบจุกๆเลยนะเรียกว่าจุใจกันเลยทีเดียวนะคะเมื่อกี้พาไปเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับคอนเสิร์ต
ครับ
K-POP
ครับ
ฮะ
มาถึงบ้านเรากันบ้างมีอีกหนึ่งโปรเจกต์พิเศษกับการจับไมค์ร้องเพลงอีกครั้งของพี่จุ๊บวุฒินันท์ภิรมย์ภักดีค่ะโดยโปรเจกต์นี้นะคะนำเอาเพลงของพี่ปูพงษ์สิทธิ์มาร้องใหม่ด้วยค่ะ โปรเจกต์นี้มีชื่อว่าคัมภีร์ชีวิตเป็นโปรเจกต์พิเศษที่ค่ายมีเรคคอร์ดในเครือ Music Move ได้ร่วมมือกับ Warner Music Thailand นำเพลงดังอมตะของศิลปินเพื่อชีวิตระดับตำนานของไทยอย่างพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ค่ะมานำเสนอในรูปแบบใหม่แล้วก็ถ่ายทอดผ่านมุมมองของศิลปินภายใต้สังกัด Music Move นะคะซึ่งบทเพลงที่พี่จุ๊บวุฒินันท์นำมาถ่ายทอดใหม่ในสไตล์ของตนเองก็คือเพลงดังอย่างคิดถึงนั่นเองและจะบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่ละมุนมากๆนอกจากเสียงนุ่มๆของพี่จุ๊บแล้วนะคะยังได้พี่โก้มิสเตอร์แซ็กแมนค่ะนำแซกโซโฟนตัวเก่งมาร่วม featuring ด้วยเพิ่มความโรแมนติกให้ละมุนมากขึ้นไปอีกเดี๋ยวเราจะปิดท้ายเบรกนี้ค่ะด้วยเพลงคิดถึงโดยพี่จุ๊บวุฒินันท์นะคะจากโปรเจกต์คัมภีร์ชีวิตแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามข่าวไอทีกับคุณซีฟชัดประวีต่อในช่วงหน้าค่ะ
เป็นไร ไม่เป็นจะมีใครบ้างหนอที่พอเห็นใจความรักสับสนในใจเสมอ ถึงคร่ำครวญหากลับมาเหมือนเคย แต่พอเจอเธอต้องยิ้มสุขใจ ขอเพียงแต่ให้เธอสบาย เท่านั้นก็พอ
สนับสนุนโดยบริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน
ก๊าซหุงต้ม พีที
มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ Daily C3 ประจำวันนี้นะคะ วันนี้มีข่าวจากทางกระทรวงคมนาคม ซึ่งมีแนวคิดในการเก็บค่าธรรมเนียมรถติด ในพื้นที่ไหนสุขุมวิทสีลม เอกมัยทองหล่อรัชดาค่ะทุกคน เป็นการนำเงินเข้ากองทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อซื้อรถไฟฟ้า จากภาคเอกชน วันนี้สิพาไปดูว่าในต่างประเทศอ่ะมีการเอาเทคโนโลยีแบบนี้มาช่วยการเก็บเงินยังไงบ้างค่ะ
สิงคโปร์มีระบบ ERP กระจายรอบเมืองชั้นในกว่า 80 จุดเพื่อเก็บเงิน เมื่อเรานำรถวิ่งเข้าเมืองชั้นในที่การจราจรติดขัด ระบบนี้จะไม่มีตู้เก็บเงินหน้าตาเหมือนกับซุ้ม M-Flow บ้านเรานะคะ โดยที่รถยนต์น่ะจะติดตั้ง In Vehicle Unit หรือ IU ที่กระจกหน้า เมื่อรถวิ่งผ่านซุ้มนี้ระบบหักเงินในบัญชีอัตโนมัติเลยค่ะ ที่น่าสนใจก็คือราคาจะเปลี่ยนไปตามช่วงเวลา ถ้าเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนตอนเช้าหรือเย็นจะคิดที่ 15 ดอลลาร์สิงคโปร์หรือประมาณ 380 บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นตอนเที่ยงหรือตอนกลางคืนจะคิดที่ 2 ดอลลาร์สิงคโปร์เท่านั้นเองอะผลที่ตามมาคือช่วยลดการจราจรติดขัดได้ถึง 45% เลยนะ ข้ามมาดูที่ฝั่งลอนดอนประเทศอังกฤษดีกว่า ซึ่งรถติดนะไม่แพ้กรุงเทพเลย เขาเริ่มเก็บค่าธรรมเนียมรถติดตั้งแต่ปี 2003 แล้วค่ะ โดยจะเก็บเฉพาะรถที่ขับเข้ามาในพื้นที่ใจกลางเมืองรัศมี 12.87 ตารางกิโลเมตร วันธรรมดานั้นจะเริ่มเก็บในช่วงเวลา 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นในราคา 15 ปอนด์หรือประมาณ 647 บาท ส่วนเสาร์อาทิตย์นะคะจะเก็บแค่เที่ยงถึง 6 โมงเย็น หากขับเวลาอื่นจะไม่เสียค่าธรรมเนียมนี้ค่ะ เทคโนโลยีที่ใช้เนี่ยนะคะจะใช้เทคโนโลยีจดจำป้ายทะเบียนทำงานร่วมกับกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งไว้ทั่วเมืองเลยค่ะ เมื่อเราขับเข้ามาในเขตเสียเงินระบบจะแจ้งเตือนให้รู้ผ่านแอปทันที ซึ่งค่าธรรมเนียมจะคิดเป็นแบบรายวัน ระบบค่อนข้างยืดหยุ่นค่ะ เราสามารถจ่ายได้หลายช่องทางทั้งแอปพลิเคชัน จ่ายผ่านเว็บออนไลน์รวมไปถึงโทรไปยังระบบจ่ายเงินอัตโนมัติที่ลงทะเบียนเอาไว้ด้วย นิวยอร์กนะเป็นเมืองที่เริ่มเก็บค่าธรรมเนียมรถติด โดยเริ่มที่จะเพิ่มเข้าใช้ใน 30 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยจะเก็บค่าธรรมเนียมรถทุกคันเลยค่ะที่วิ่งเข้าไปในใจกลางเมืองแมนฮัตตันในช่วงเวลาตี 5ถึง 3 ทุ่ม รถแต่ละประเภทจะมีค่าบริการไม่เท่ากันด้วยนะ แท็กซี่จะคิดค่าธรรมเนียม 1.25 ดอลลาร์ รถทั่วไป 15 ดอลลาร์ รถบรรทุก 36 ดอลลาร์ การจ่ายเงินจะมีระบบ Easy Pass เหมือนบ้านเราเลยค่ะ ติดไว้หน้ากระจกรถวิ่งเข้ามาในเขตกำหนดก็หักเงินตืดทันที ส่วนใครไม่มีจะถูกส่งจดหมายเรียกเก็บเงินไปที่ที่อยู่ที่เจ้าของรถบันทึกเอาไว้ ที่น่าสนใจคือมาตรการการช่วยเหลือคนรายได้น้อยค่ะ หากคนรายได้ไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนดขอส่วนลดผ่านแอปได้ด้วยนะ
และนี่คือเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะที่ช่วยทำให้เราเกิด Smart People City ได้ในอนาคตค่ะ
ขอบคุณคุณซีมากครับ
เอาละค่ะปิดท้ายวันนี้อยากจะเชิญชวนนะคะพุทธศาสนิกชนทุกท่านค่ะไปร่วมสืบสานประเพณีห่มผ้าแดงพร้อมนมัสการพระบรมสารีริกธาตุที่วัดสะเกศตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 17 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะ ประเพณีห่มผ้าแดงหรือที่เราเรียกกันติดปากว่างานภูเขาทองวัดสะเกศเป็นพิธีที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมายาวนานตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 นะคะโดยมีความเชื่อว่าการที่ได้ห่มผ้าแดงองค์พระเจดีย์บรมบรรพตจะสร้างอานุภาพแห่งการบูชาพระบรมสารีริกธาตุทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายนานาประการโดยในปีนี้นะคะงานจะจัดขึ้นตั้งแต่วันศุกร์ที่ 8 ถึงวันอาทิตย์ที่ 17 พฤศจิกายนนี้ได้ทำบุญและยังมีกิจกรรมทางประเพณีวัฒนธรรมมากมายส่วนใครนะคะที่อยากจะร่วมสืบสานประเพณีห่มผ้าแดงบูชาพระบรมสารีริกธาตุองค์พระเจดีย์บรมพตภูเขาทองก็สามารถไปร่วมพิธีได้ตั้งแต่วันที่ 8 พฤศจิกายนนะคะเวลา 6 โมงเช้าที่วัดสะเกศหรือวัดภูเขาทองค่ะ
ครับ
ปิดท้ายข่าวสามสีวันนี้นะครับเราต้องขอร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวนะครับและขอร่วมไว้อาลัยแด่การจากไปของศิลปินนักแสดงอาวุโสคุณยายบรรเจิดศรียมาภัยนะครับที่จากไปอย่างสงบในวัย 100 ปีครับ โดยมีกำหนดการสวดพระอภิธรรมนะครับณศาลา10วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารในวันพรุ่งนี้นะครับเวลา 18:30 น.และจะสวดพระอภิธรรมนะครับไปจนถึงวันที่ 11 พฤศจิกายนและจะมีพิธีฌาปนกิจศพในเวลา 17 นาฬิกาของวันอังคารที่ 12 พฤศจิกายนครับสำหรับคุณยายบรรเจิดศรียมาภัยนะครับเข้าสู่วงการการแสดงเมื่ออายุราวๆ 50 ปีนะครับถือว่าเข้าสู่วงการตอนที่ท่านเป็นนักแสดงอาวุโสแล้วนะครับมีผลงานการแสดงละครเรื่องแรกๆก็อย่างเช่นปู่โสมเฝ้าทรัพย์
อืม ค่ะ
เคหาสน์สีแดงคู่กรรมหลงเงาจันทร์ดาวพระศุกร์นะครับและเรื่องล่าสุดที่ฝากผลงานเอาไว้กับทางช่อง 3 ก็คือพรหมลิขิตนั่นเองซึ่งคุณยายก็เล่นละครตั้งแต่บุพเพสันนิวาสเนาะแล้วก็
ใช
ครับ
มาภาค่ต่อเป็นพรหมลิขิตเป็นผลงานชิ้นสุดท้ายทางหน้าจอช่อง 3 นะครับนอกจากนี้ในปี 2537 นะครับคุณยายก็ยังได้แสดงภาพยนตร์เรื่องอำแดงเหมือนกับนายฤทธิ์นะครับและทำให้ได้รับรางวัลชมรมวิจารณ์บันเทิงครั้งที่ 5 ประจำปี 2537 ในสาขาผู้แสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจากการแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้อีกด้วยนะครับเชื่อว่าหลายคนเป็นแฟนของคุณยายบรรเจิดศรีแล้วก็ติดตามอาการป่วยนะครับมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็หลายคนก็จะได้เห็นภาพความน่ารักนะ
ครับ
ค่ะ
ครับของลูกๆที่ดูแลคุณยายอย่างดีมาโดยตลอดโดยเฉพาะพี่อ้อยจิรวดีนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ดูแลคุณยายบรรเจิดศรียมาภัยมาเป็นอย่างดีนะครับข่าวสามสีก็ขอใช้พื้นที่นี้ในการร่วมไว้อาลัยแด่การจากไปของคุณยายอีกครั้งครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับวันนี้หมดเวลาของรายการข่าวสามสีแล้วนะครับขอบคุณผลิตภัณฑ์แชมพูย้อมสีผมเดแฮและผลิตภัณฑ์ลัชชาวิซีไวท์เทนนิ่งครีมเรา3คนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ